สวัสดีครับผมนายอภิรักษ์ โพธิรุด สฟสองทับเจ็ด วงจรไฟสามครับ
เราโพสแล้วเราก็ไปแก้ไขได้ใช่ไหมเนี่ย
แก้ได้ไหม
ไม่มันเปลี่ยนชื่อได้อยู่ เหลืออีกสามนาที มีนะที่กูควรไปอย่างที่เยอะไอ้เหี้ย ถ้ากูใส่อันนั้นไปน่าจะสามกิกอะ
โอ้แมงโอ้ ชิบหายละ ชิบหายละ
เสียงเขาเลย
เข้าแล้ว มัน กดมันหลงมันขังราคาเลย เราไปเอาเสร็จแล้วไม่ในวันนี้
น่าจะ
แต่ง่วงนอน
แล้วไอ้คลิปไอ้หน้าคอมเราไปถ่ายทำไมวะ
คือหน้าคอมไงวะ
เนี่ยไอ้เปลี่ยนวงจรเนี่ย
อันนี้ต้องทำเป็นคลิปเหรอ
ใช่อีกเรื่องเหมือนกัน
ยังไงวะ
กูยังไม่รู้เลยมันจับฉลากมันเลยเลือกวงจรเอา
เรา เลือกเอา
เลือก
เลือกเอง อุ้ย เอาวงจรสุดท้ายง่ายดี อุ้ยน้ำมันง่ายจัด
ไม่เห็นขั้นตอนอะไรเนี่ย
ขอน้ำมันเลยแล้วกันหวานหวาน ตั้งโจทย์เอง
เออแล้วโจทย์เราเอาไปทำไม
ถามอาจารย์ไหมกูค่อยถามอาจารย์
เออ ได้ได้ได้
ถามอาจารย์วันจันทร์เดินสวนกูก็ตอบกูปัญญาอ่อนกูทุกสวนเนี่ย
ไอ้ต้องมึงไม่เห็นกล้องเหรอวะต้องมึงเห็นกล้องไหมน่ะ
หายละ ชิบหายละ
อะไร
มึงไม่เห็นกล้องเหรอวะ
ไม่เป็นไรตัดเสียงลงมาหรอก
ไม่ไม่ชิบหายละ
มึงไม่ดูเหรอมึงเห็นไหมเนี่ยกูอัดคลิปอยู่เนี่ย
ไอ้ต้องพูดดังเลยเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้พูดชื่อแล้วนะไอ้ต้องนะ
อุ้ย เออใครพูดได้ อุ้ยมึงดูเขาดิ ลูกเต้าอ่ะ ลูกหลานจัด
ง่ายไปวะ
ง่ายจัดมอเตอร์
ของเขามันไปเร็วไงของเรามันเรียน
ของห้องเขามีคนน้อย
น้อยแล้วมันเก่งด้วยไงประเด็น
แล้วมันเวลามันเยอะกว่าเราไง
รอเลย
เพราะว่าของเรามันต้อง
วันศุกร์ก็ว่างทั้งวันเอา
ของเรามันต้องแบ่งเรียนสองห้อง
ใช่
ของเขามันห้องเดียวเรียนควบสองเลย
เออ
ของเขาไม่รู้ก่อนวงจรวิทยุเตอร์คิดเบรกเกอร์กระตุกไฟฟ้า อีกสี่สิบวิ โอ้โหเร็วจัดเร็วจัด
แล้วเธอเคยส่งตัวใครไว้
ไอ้ต้องมึงดูให้กูหน่อยพิมพ์อย่างงี้ปะตัวพิมพ์อย่างงี้ปะ พิมพ์อย่างงี้ปะ
อุ้ยโทรศัพท์ร้อนเยอะขอเคสดิ
ใช่ปะ
เห็นแค่เห็นแค่ชื่อพอ
ใช่เหรอ
เนี่ยโครงงานด้วย
แล้วก็ลมสอง
ไอ้เคิร์ฟ มึงได้บทโครงงานต้องบอกกูด้วยส่งให้กูด้วย
โอเคครับโอเค
ฮะ
รูปเล่มอ่ะ
โอ้
กูอยากเสร็จอยู่นะเว้ยแต่กูจ้างได้นะมันจ้างเท่าไหร่กูยังไม่รู้เลยมันเกิน
มันน่าจะหลักพันกว่า
พันเลยเหรอ
ใช่ ไม่มันรับทำโครงเริ่มเล่มนะพวกยังก็หลักพัน
เออที่สอง ที่สอง
เดี๋ยวมึงไปเลย มันจะไม่หมดแล้ว มันไม่หมดแล้วเนี่ย
อะไรคนละที่
เออนะ
ฮัลโหล ต่อเลยต่อเลย ต่อต่อ เดี๋ยวต่อใจไม่ได้นะจอย
แล้ว
เออ เดี๋ยวอะไรก่อนก็ได้ เดี๋ยวมีเรา เดี๋ยวเรื่อง เยอะนะ เรื่องว่าเรียน เดี๋ยวมาจากทางนี้ แต่เรา ต่อไปด้วย ต่อไป ฮะ ต่อไปต่อ ตัวเรียน
ขอบคุณครับ
เรียน